สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท channelcthailand บริษัท Neverland Creation จำกัด เสนอ โครงการททบ ห้า รวมใจคนไทยรักแผ่นดิน
เราทุกคนอยู่ในโลกใบเดียวกัน ใต้กฎธรรมชาติเดียวกัน คุณเคยคิดสงสัยบ้างไหมครับว่าทำไมเราถึงต่างจิตต่างใจ เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์ แตกต่างกันไป ใครกันนะ ช่างสมมุติเงื่อนไขแห่งความต่างนี้ขึ้นมากำหนด มาสร้างกฎเกณฑ์แบ่งแยกพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ สีผิว ฐานะความเป็นอยู่ และอีกมากมาย จนดูราวกับว่า เราลืมกันไปหมดแล้ว ว่าเราอยู่ในโลกใบเดียวกัน มีพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกดวงเดียวกัน คุณ ผม เธอ เขา เราทุกคนคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เชื่อมโยงสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไรดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาสู่วาระสำคัญวันพ่อแห่งชาติ กับโครงการททบ ห้า รวมใจคนไทยรักแผ่นดิน ในตอนที่มีชื่อว่า All is one ความสุขของพ่อ ความรักของเราค่ะ
All is one รวมกันเป็นหนึ่งฟังดูแล้วง่ายๆนะคะให้รักกัน
อืมซึ่งเรารักกันแน่นอน
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับเรารักคุณผู้ชมด้วย
ต้อง
แต่สิ่งหนึ่งในคำว่า All is one นั้นนะครับ ความหมายนั้นมีความหมายลึกซึ้งและมีคุณค่าสูงสุดในคำสอนของทุกศาสนา รวมไปถึงทฤษฎีที่ว่าด้วยกฎสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์และทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์ในวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าในโลกปัจจุบันอีกด้วยครับ
โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นนะอ้นเวอร์มาก
<laughs> ทีแรกนะพี่ม้าผมก็แอบคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะมันจริงเหรอ แต่ว่าเรามาทบทวนดูเนี่ย เอ๊ะเราจะมาปิดกั้นหัวใจตัวเองไม่ให้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปเพื่ออะไร ในเมื่อโบราณก็สอนไว้ว่าเราไม่ควรเชื่อหรือไม่เชื่อเพียงเพราะว่าใจของเรารู้สึก
อืม ถูกต้องคนที่มีปัญญามักจะคิดอย่างนี้แหละจ้ะ <laughs> นี่ตามหลักของกาลามสูตรของพระองค์ท่านเลยนะไม่ว่าจะเป็นในข้อของเรื่องของ
โอ๊ะพอก่อนดีกว่าค่ะ เข้าประเด็นกันดีกว่าตะเกียสิ่งที่พี่อ้นกำลังจะสื่อเนี่ย กำลังจะสื่ออะไรคะ
สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่ากันว่าเมื่อเราเข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวกัน อันนี้รวมไปถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ทุกสรรพสิ่งและรวมไปถึงจักรวาลนะครับ เราจะเข้าถึงสภาวะสภาวะหนึ่งครับ ซึ่งเป็นสภาวะของความสุขที่เปี่ยมล้นไปด้วยความรัก และการรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยเราเรียกว่า all is one ซึ่งลองคิดรบไปรบมาดูแล้วนะครับ ก็จะไปสอดคล้องเชื่อมโยงกับหนังสือเล่มนี้นั่นเองนะครับ
อือฮึ
นี่
ค่ะ
ซึ่งก็คือคำสอนขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เพียรสอนพวกเรามานานแสนนานแล้วนั่นเองครับ
โอเค อย่างนั้นเรายกประเด็นว่ากันว่าเนี้ยไปที่ห้องความคิดสีขาวกันดีไหมคะ แล้วเรากลับมาประเด็นที่เราพูดกันเมื่อวานนี้
โอเค ประเด็นเมื่อวานนี้นะครับก็คือ ผมถามพี่ม้าไปว่าถ้าสมมติว่ามีคนตาบอด ที่มีความสามารถมีศักยภาพสูงมากอย่างอาจารย์มนเทียนเนี่ยซึ่งพี่ม้าปลื้มมากเนี่ยมาสมัครงาน
อืม ค่ะ
ขอเป็นผู้จัดการคิวส่วนตัวของพี่ม้า พี่ม้าจะรับไหมจะโอเคไหมจำได้ไหมครับ
จำได้
แล้วพี่ม้าก็ทำหน้าแบบนี้ครับคือ อึ้งตอบไม่ได้ เพราะพี่ม้าอย่าลืมนะครับพี่ม้าบอกเองว่าเราควรจะให้โอกาส เราควรจะสนับสนุนและพี่ม้าก็สนับสนุนแล้วก็มีความคิดที่ว่าเชื่อและก็เห็นด้วยอย่างยิ่งกับอาจารย์ ว่าเราควรจะให้โอกาสกับผู้ที่เป็นคนตาบอด
ถูก
แล้วก็ให้เขาได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่
ก็ไม่รู้จะตอบยังไงดี มันยากอะอ้น จริงๆ
คุณผู้ชมครับ จิตใจคนเราเนี่ยแปลกมากเลยนะครับ เคยสังเกตไหมว่า เมื่อแรกที่เราได้เห็นหรือรับรู้เนี่ยเราจะรู้สึกทึ่งชื่นชมมีความสุขยินดี แต่พอเราหมุนปัญหากลับมาที่ตัวเราปุ๊บเอาตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้อง เราจะตึ้ง อึ้ง ตอบไม่ได้ คุณคุณไหมครับพี่ม้าอาการแบบนี้
คุณคุณอยู่ แต่ว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องมีคำตอบทุกๆคำถามก็ได้นะอ้นนะ นี่เรากำลังจะ <coughs> คุยกันถึงเรื่องวันพ่อแห่งชาติ ไม่ใช่เหรอคะ แล้วเอ๊ะทำไมมันมาเรื่องแบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ยทำไมออนภาถึงไม่มีคำตอบมา
ก็อนุภาดูเป็นสาวสวยและฉลาดไงครับผมก็เลยคาดหวังคำตอบจากอรนภา เพราะความจริงแล้วผมก็ไม่มีคำตอบเหมือนกันครับ
อืม
<laughs> คือที่ผมถามเนี่ยผมแค่อยากรู้ครับพี่ม้าแล้วก็อยากรู้จริง ๆ ด้วยอืมคุณผู้ชมล่ะครับ อยากรู้ไหมครับว่าเพราะอะไรหรือทำไมเราจะมีความคิดขัดแย้งกับตัวเองใช่ไหมครับ อืม
อืมอ้น
จริงๆผมสงสารพี่ม้านะครับ คือผมเข้าใจนะพี่ เพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ย มันก็ยากที่จะอธิบาย ยากที่จะตอบคำถามในขณะเวลานั้นจริง ๆ เลย มันต้องใช้เวลา คุณผู้ชมรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันหรือเปล่าครับ
อือฮึ จริงค่ะ อย่างเรื่องบางเรื่องนะคะ เราต้องใช้จังหวะและก็เวลาจริงๆค่ะพี่อ้นถึงจะได้คำตอบสิ่งนั้นมา
อย่างนั้นพี่ว่าเราลองพักนะคะ ความอยากรู้เอาไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า แล้วก็ไปที่ห้องความคิดสีขาวกันดีไหมคะทั้งสองคน ไปหาความคิดดีๆที่มันละเอียดอ่อนมากๆเลยทีเดียว
ค่ะ
ไปกันเถอะไปไปไปมาไปไป
ไปค่ะ
ครับปะ
โอ้โหเมื่อยมาก